แสงไฟที่ส่องประกายเรียงรายยามค่ำคืน เบื้องหน้าดูงดงามนัก และเมื่อได้รู้ว่านี่คือแสงจากพระเมตตาที่นำมาซึ่งความพอเพียง สถานที่แห่งนี้ยิ่งทรงคุณค่าและน่าประทับใจไม่รู้ลืม ครั้นยามอาทิตย์ทอแสงแรกของวัน เราก็เริ่มออกตามรอยเส้นทางแห่งน้ำพระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานไว้ให้แก่ราษฎรบ้านขุนกลาง บ้านขุนกลาง ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่อยู่อาศัยของราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ เผ่าม้ง และเป็นที่ตั้งของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ ซึ่งเริ่มดำเนินการก่อตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงต้องการช่วยเหลือราษฎรชาวเขา ให้มีที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง ส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจทดแทนฝิ่น อย่างการปลูกพีช ก็ถือเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไม่น้อย
เดิมเนี่ยฮะลูกพีชหรือลูกท้อเนี่ยฮะมาจากประเทศจีนทางภาคกลางทางเหนือนี่ก็เรียกลูกท้อลูกท้อมาเรื่อยๆหม่อมเจ้าภีศเดชก็เห็นว่าลูกท้อเนี่ยควรจะเปลี่ยนชื่อ ให้เหมาะสมกก็เรียกว่าลูกพีชทับศัพท์ไปเลยอย่างเงี้ยฮะหนึ่งปีก็ออกหนึ่งครั้งครับ ฤดูกาลที่เหมาะสมที่ว่าไม่ค่อยมีความหวานมากก็คือช่วงประมาณมีนาถึงเมษา
ลูกพีชเป็นผลไม้เมืองหนาวที่ต้องดูแลบำรุงอย่างใกล้ชิด ต้องทำการตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ต้นสูงเกินไป สะดวกในยามเก็บเกี่ยว และเมื่อออกผลแล้วก็ต้องนำกระดาษไขมาห่อไว้ เพื่อป้องกันแมลงวันทอง ลูกพีชที่เก็บเกี่ยวได้จะนำมาตรวจปริมาณความหวาน โดยการตัดเนื้อผลแล้วนำไปบีบลงเครื่องทดสอบ จากนั้นก็จะมีน้องๆนักศึกษาจากหลายสถาบันที่เข้ามาเรียนรู้งานภายในสถานี คอยเช็คผล แพ็คขนาดและแพ็คลูกพีชเพื่อส่งไปจำหน่ายตามที่ต่างๆ และสิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ที่ชาวบ้านจะได้รับ
เพราะตอนนี้กิโลหนึ่งถ้าเป็นเกรดเอ็กต้าเนี่ยก็กิโลหนึ่งก็ประมาณสักเก้าสิบบาทค่ากล่องค่าวัสดุนี่ ทางโครงการหลวงเนี่ย เป็นคนลงทุนให้ไงฮะ
ไม่เพียงแต่ไม้ผลเท่านั้นที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ไม้ดอกอย่างเบญจมาศพุ่มก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตที่สถานีส่งเสริมให้กับสมาชิก
สมัยก่อนก็คือปลูกฝิ่นเนี่ยนะก็ปลูกไปปีๆแต่ก็ไม่เคยเห็นต่างสบาทก็หลังจาก มีโครงการของในหลวงเขามาก็เริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อน ก็ปลูกไม้ผลไม้ดอก
เอาเบญจมาศมาให้ปลูกสอนวิธีการปลูกแล้วก็แบบว่าเราไม่มีเงินลงทุนแล้วก็ไปเบิกยาเบิกปุ๋ยที่โครงการหลวงมา ทำเขาลงทุนให้เราทำรายได้ก็พอกินพอใช้
สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นอกจากจะส่งเสริมการปลูกพืชแล้วก็ยังมีการต่อยอดพัฒนาโครงการโดยการทำวิจัยค้นหาสัตว์ที่สามารถเลี้ยงบนที่สูงได้และการเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์ปลาสเตอร์เจียนก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทางสถานีนำมาส่งเสริมให้แก่ชาวบ้าน
เรนโบว์เทราต์เนี่ยเราเพาะพันธุ์สำเร็จได้เมื่อปี สี่สิบเอ็ด จากนั้นก็เป็นปลาสเตอร์เจียนแต่หลักๆนี่คือปลาเรนโบว์เทราต์
ปลาเรนโบว์เทราต์ต้องเลี้ยงบนพื้นที่สูง อากาศและอุณหภูมิน้ำต้องเย็นอยู่เสมอ เพื่อให้เหมาะแก่การเจริญเติบโต
ดอยอินทนนท์เนี่ยโอเคอุณหภูมิน้ำเย็นพอเหมาะที่จะเลี้ยง ปลาเรนโบว์เทราต์ได้ แล้วก็เมื่อเราทำการวิจัยทดลองมาเนี่ยเราพบว่าปลาเรนโบว์เทราต์ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีกว่าต่างประเทศ
หลังจากที่เดินชมบ่อปลาได้สักพัก เราก็พบกับคุณลุงโสพลกำลังก้มๆเงยๆในมือมีผ้าขาวม้า ด้วยความสงสัยจึงไม่รอช้า เดินเข้าไปหาคุณลุง และก็ได้คำตอบว่า
เวลาจะยับนี่ รอให้มันบดดิ้นนะครับ ถ้ามันบดดิ้นแล้วเราสามารถที่จะยับได้ครับ รอจนกว่ามันจะอ่อนแล้วก็เขาก็ยับครับ พอยับได้แล้วนี่มันจะบดดิ้นละป่าตัวนี้มันจะเป็นป่ากระดูกอ่อนครับ เวลายับแห้งๆก็ มันจะยับให้ป่าตัวนี้พิการได้ครับ
ที่นี่ไม่เพียงเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรชาวไทยภูเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงความรู้ด้านการเกษตรบนพื้นที่สูง และยังมีสวน แปดสิบ พรรษาที่เต็มไปด้วยไม้ดอกและพันไม้นานาชนิด นอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นน้ำตกสิริภูมิ ต้นน้ำที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่สายสำคัญ เปรียบประหนึ่งสายน้ำพระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตเสมอมาพระองค์ทรงวางแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรชาวไทยภูเขา ผสานกับการสร้างอาชีพที่มั่นคง ดำรงอยู่ในความพอเพียง ภายใต้ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
คือได้ช่วยโครงการหลวงและสร้างรายได้ให้ชาวบ้านช่วยให้ให้พื้นพื้นที่ตรงนี้ฐานีเนี่ยมีสีเขียว
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ต้องมารับใช้เยี่ยมพระคุณบาทของพระเจ้าอยู่หัวเราคนไทยโชคดีที่มีพระเจ้าอยู่หัว
thọ hai cho bé từ giờ ban giờ còn nó cá nhà rong nhà nu nó bé.
ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญและก็เราเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรตลอดไปครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ความประทับใจที่ราษฎรชาวไทยภูเขามีต่อพ่อหลวง ยังคงประจักษ์อยู่ในรอยยิ้มและในแววตามิเสื่อมคลาย เฉกเช่นทุกวันนี้